เมื่อวันที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที นายโสฬส อ้นไชยะ สาธารณสุข อำเภอพระประแดง พร้อมด้วยบุคลากรเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ ตำบลบางพึ่ง ภาคีเครือข่ายสุขภาพ ผู้นำชุมชนและอสม.ร่วมต้อนรับแสดงความยินดีกับนางจีรนุช แสงแดงชาตินักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการในโอกาสที่ได้มารับตำแหน่งผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ ตำบลบางพึ่ง คนใหม่แทนนายใกล้รุ่งคงทนที่ได้ย้ายไปรับตำแหน่ง ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ ตำบลบางจาก นางจีรนุช แสงแดงชาติกล่าวว่าต้องขอขอบคุณท่านสาธารณสุข อำเภอพระประแดงเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ ตำบลบางพึ่ง และอสม.ที่ให้การต้อนรับอย่างดีและเป็นกันเอง ณ ห้องประชุมโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ ตำบลบางพึ่ง อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ
ผอนะครับ ซึ่งผอทั้งสองท่านเนี่ยเก่งทั้งคู่นะครับ เจ้าของพื้นที่นะครับ ที่จะดูแล พี่ๆอสมนะครับ ทั้งสองตำบลนะครับที่มาส่งแล้วก็ให้การต้อนรับนะครับ ทั้งนี้ผมก็ขอยินดีต้อนรับท่านผอจิรนุชแสงแดงชาตินะครับ แล้วก็ขอให้ผอดูแลอสมให้ดีด้วยนะครับ ครับผมใช้โอกาสนี้ประมาณนี้นะฮะขอบพระคุณมากครับ ขอบคุณครับ
ค่ะก็เป็นการแสดงนะคะที่
ต้องขออภัยก่อนเรื่องสถานที่เนาะหนึ่งของเราคับแคบสองข้างล่างอาจจะดูยังไม่สวยงามนะครับอยู่ในช่วงระหว่างปรับปรุงอาคารเนาะต้องขออภัยไว้ก่อนนะครับแต่ก็ยินดีต้อนรับด้วยใจนะครับนะบางพึ่งยินดีต้อนรับด้วยใจนะครับก็วันนี้นะครับก็เป็นฤกษ์ที่ดีนะครับก็ขอยินดีต้อนรับนะครับท่านจิรนุชแสงแดงชาตินะครับที่จะมาต่อยอดดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการนะครับ เพื่อพัฒนางานของบางพึ่งต่อจากทีมของเราไปนะครับ
ก็ขอยินดีต้อนรับนะคะ แล้วก็ไม่ต้องกลัวนะคะว่า ทำงานร่วมกันได้นะคะ
ค่ะ
ค่ะ นะคะอิสลามอะลัยกุมค่ะ ค่ะ ก็ยืนยืนดีกว่าเนาะยืนดีกว่านะคะ ชื่อจิรนุชแสงแดงชาติค่ะ เป็นคนสมุทรปราการค่ะ เป็นคนพระประแดงค่ะ แต่ว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยทำงานที่พระสมุทรเจดีย์แล้วพอเกษียณเนี่ยท่านก็กลับไปฉะเชิงเทรา ก็เลยวิ่งพี่ๆหลายท่านก็นึกว่าเป็นคนฉะเชิงเทราแต่คุณพ่อเป็นฉะเชิงเทราคุณแม่อยู่บางพลีน้อยสมุทรปราการ เพราะฉะนั้นถือว่าเป็นคนสมุทรปราการโดยกำเนิด แล้วก็เกิดที่อนามัยบางจากอ่าอันนี้อันนี้พี่ๆหลาย ๆ ท่านคงจะรู้แล้ว เพราะว่าคุณคุณแม่เนี่ยไปโรงพยาบาลไม่ทัน ก็ไปคลอดที่บางจากสมัยป้าแข สมัยป้าแขนะคะป้าแขเป็นคนทำคลอด แล้วก็เรียนที่บ้านบางจาก แล้วก็ราชประชาสมาสัย นะคะ เพราะฉะนั้นเป็นคนพื้นพื้นถิ่นโดยกำเนิด แล้วก็ได้ทุนไปเรียนพยาบาลที่นครสวรรค์จบพยาบาลก็ต่อปริญญาตรี แล้วก็จบปริญญาโทที่มหาวิทยาลัยมหิดล นะคะ แล้วก็พอไปเป็นผอ.รพสตที่บางกระเจ้านะคะเราก็เลยมาเป็นผอ.ที่ บางกระเจ้าเนี่ย หนึ่งจุดแปด ปีก็คือปีกว่า นะคะ แล้วก็พอดีว่าพี่สอน early นะคะก็พี่เจเดชก็เลยให้ให้มาอยู่ที่บางจากให้มาช่วยพัฒนาที่บางจาก อยู่มาก็ห้าปีเต็มเมื่อพฤศจิกาหกหนึ่งจนถึงหกหก ห้าปีเต็มนะคะพี่เหน่งก็อ๋อยินดีค่ะที่ที่ที่หนูมามาช่วยงานที่บางพึ่งเพราะเขารู้ว่าคนนี้สวยถึกและบึกบึนค่ะ ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ รักรักกันตลอดไป